พวกเราส่วนใหญ่เติบโตมาพร้อมกับความหลงใหลในสิ่งมีชีวิตลึกลับขนาดยักษ์ที่รู้จักกันในชื่อไดโนเสาร์ จากความสูงตระหง่านไปจนถึงเสียงคำรามที่น่ากลัว ไดโนเสาร์ได้ดึงดูดจินตนาการและความอยากรู้อยากเห็นของเรา อย่างไรก็ตามสัตว์ร้ายยุคก่อนประวัติศาสตร์เหล่านี้มีอะไรมากมายมากกว่าที่เราเคยได้เรียนรู้จากภาพยนตร์และตำราเรียน และในวันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงเกี่ยวกับไดโนเสาร์ที่จะทำให้คุณสงสัยไปซะทุกเรื่อง เรื่องจริงอันดับที่ สิบ ไดโนเสาร์อาจเป็นสัตว์เลือดอุ่น แม้ว่าตามปกติแล้วไดโนเสาร์จะถูกมองว่าเป็นสัตว์เลือดเย็น เหมือนกับญาติของสัตว์เลื้อยคลานในยุคปัจจุบัน แต่ผลการวิจัยเมื่อเร็วๆนี้บ่งชี้ว่าพวกมันอาจเป็นสัตว์เลือดอุ่น หรืออาจเป็นบางอย่างที่ถูกเรียกว่า เมสเทอร์มิก ทฤษฎีนี้อิงตามหลักฐานจากอัตราการเจริญเติบโตของกระดูก และอัตราส่วนระหว่างจำนวนผู้ล่าต่อจำนวนเหยื่อ สิ่งนี้ได้บ่งบอกเป็นในว่าไดโนเสาร์สามารถควบคุมอุณหภูมิร่างกายของพวกมันได้ ทำให้พวกมันมีความกระฉับกระเฉงและมีพลังมากขึ้น ซึ่งแตกต่างอย่างมากจากการรับรู้ของเราเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวช้าและเฉื่อยชาแบบสัตว์เลือดเย็น เรื่องจริงอันดับที่ เก้า การกัดอันทรงพลังของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ทีเร็กซ์มีชื่อเสียงในด้านรูปร่างที่น่าสะพรึงกลัว แต่การกัดของมันทำให้จุกอกจริงๆ การวิจัยระบุว่าทีเร็กซ์สามารถกัดด้วยแรงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลกรัม ทำให้มันเป็นหนึ่งในการกัดที่ทรงพลังที่สุด ด้วยความสามารถที่น่าเกรงขามเช่นนี้ จึงไม่น่าแปลกใจที่ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นนักล่าตัวฉกาจในยุคนั้น เรื่องจริงอันดับที่ แปด ไดโนเสาร์อาจมีขนมากกว่าเกล็ด ภาพไดโนเสาร์ที่มีเกล็ดคล้ายสัตว์เลื้อยคลานนั้น อาจจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่นัก หลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์บ่งชี้ว่าไดโนเสาร์หลายตัว รวมทั้งไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ เช่น ทีเร็กซ์ อาจมีขนที่ปกคลุมทั่วร่างกาย โดยจุดประสงค์ของขนเหล่านี้อาจเป็นได้ตั้งแต่การเป็นฉนวนกันความร้อน ไปจนถึงการแสดงการเกี้ยวพาราสี นี่เป็นการเพิ่มมุมมองมิติใหม่ ให้กับรูปแบบใหม่ๆ ที่เป็นไปได้ของไดโนเสาร์ เรื่องจริงอันดับที่ เจ็ด ยุคสมัยอันยาวนานของไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ปกครองโลกเป็นเวลา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านปี ซึ่งนั่นยาวนานกว่ายุคสมัยของมนุษย์เราอยู่เป็นอย่างมาก และในช่วงเวลานั้นพวกมันพัฒนากลายเป็นสายพันธุ์ที่หลากหลาย ตั้งแต่อาร์เจนติโนซอรัสขนาดมหึมาที่มีความยาวถึง สามสิบห้า เมตร ไปจนถึงไมโครแรปเตอร์ขนาดเล็ก ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าอีกาในยุคนี้เสียอีก การปกครองอันยาวนานของพวกมันเป็นหลักฐานถึงความสามารถในการปรับตัว และความกล้าหาญในการเอาชีวิตรอด เรื่องจริงอันดับที่ หก เหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ เหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่ล้างเผ่าพันธุ์ไดโนเสาร์เมื่อประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อน เป็นข้อเท็จจริงที่ทราบกันอย่างกว้างขวาง อย่างไรก็ตามสาเหตุนั้นยังคงเป็นหัวข้อถกเถียงกันอยู่ แม้ว่าการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อย หรือดาวหางขนาดใหญ่ จะเป็นทฤษฎีที่ได้รับความนิยม แต่หลักฐานการปะทุของภูเขาไฟในวงกว้างในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ก็บ่งชี้ถึงตัวการที่อาจก่อตัวขึ้นอีก ความลึกลับนี้ทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงประวัติศาสตร์ที่ผันผวนของโลก และความเปราะบางของชีวิต เรื่องจริงอันดับที่ ห้า ไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์โดยสิ้นเชิง แม้ว่ายุคไดโนเสาร์จะสิ้นสุดลงแล้ว แต่พวกมันก็ไม่ได้สูญพันธุ์ไปทั้งหมด นกที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แท้จริงแล้วก็เป็นไดโนเสาร์สมัยใหม่ ซึ่งนี่อาจเป็นสายพันธุ์เดียวที่รอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ตั้งแต่นกกระจอกทั่วไป ไปจนถึงนกอินทรี นกทุกตัวคือเครื่องพิสูจน์ที่มีชีวิต ถึงมรดกตกทอดของไดโนเสาร์จากยุคดึกดำบรรพ์ เรื่องจริงอันดับที่ สี่ ไดโนเสาร์มีอาหารหลากหลายประเภท ไดโนเสาร์มีนิสัยการกินที่หลากหลาย ตั้งแต่เทโรพอดที่กินเนื้ออย่างทีเล็ก ไปจนถึงสัตว์กินพืชคอยาวอย่างแบรคิโอซอรัส และแม้แต่สัตว์กินพืชบางชนิดที่มีศักยภาพ ไดโนเสาร์ได้วิวัฒนาการมาเพื่อบริโภคอาหารที่หลากหลายมากขึ้น ซึ่งมีส่วนช่วยในการกระจายพันธุ์ทั่วโลกและการอยู่รอดที่ยืนยาว เรื่องจริงอันดับที่ สาม รังของไดโนเสาร์และการเลี้ยงดู หลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์บ่งชี้ว่าไดโนเสาร์จำนวนมากมีการดูแลลูกๆของพวกมัน โดยรังที่มีการจัดเรียงไข่อย่างระมัดระวัง ซากดึกดำบรรพ์ตัวอ่อนในระยะการเจริญเติบโตเฉพาะ และไดโนเสาร์ระยะตัวเต็มวัยที่อยู่ใกล้รัง ล้วนบ่งชี้ว่าการเลี้ยงดูของไดโนเสาร์นั้นอาจซับซ้อนกว่าที่พวกเราเคยคิดไว้ ซึ่งห่างไกลจากภาพลักษณ์ของสัตว์ร้ายที่ไร้สติและขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณ นี่อาจเป็นการเปิดมุมมองใหม่ๆ ทำให้เราสามารถเข้าใจโลกยุคดึกดำบรรพ์ได้ดียิ่งขึ้น เรื่องจริงอันดับที่ สอง ไดโนเสาร์บางชนิดอาจมีสีสันสดใส การค้นพบล่าสุดพบหลักฐานของสีในซากดึกดำบรรพ์ของไดโนเสาร์ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ได้เปิดเผยข้อเท็จจริงที่ว่าไดโนเสาร์ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมีชีวิตสีเทาหรือเขียวหม่นเท่านั้น รอยฟอสซิลของผิวหนังและขนของมันทำให้นักบรรพชีวินวิทยาสามารถสร้างรูปแบบสีที่เป็นไปได้ขึ้นใหม่ โดยเผยให้เห็นว่าไดโนเสาร์บางตัวเช่นไมโครแรปเตอร์อาจมีสีรุ้งคล้ายกับอีกาในยุคปัจจุบัน โดยรูปแบบสีเหล่านี้อาจมีบทบาทสำคัญในการพรางตัว การควบคุมอุณหภูมิ และแม้แต่การดึงดูดคู่ครองจากเพศตรงข้าม เรื่องจริงอันดับที่ หนึ่ง การสื่อสารของไดโนเสาร์ แม้ว่าเสียงคำรามของไดโนเสาร์ในภาพยนตร์จะกลายเป็นเสียงที่พวกเราคุ้นเคย แต่ก็มีแนวโน้มว่าไดโนเสาร์ตัวจริงอาจจะมีการสื่อสารที่แตกต่างกัน โดยบางตัวอาจใช้การสื่อสารด้วยการใช้ขน ในขณะที่บางตัวอาจใช้เสียงความถี่ต่ำ ซึ่งคล้ายกับเสียงทุ้มในลำคอมากกว่าจะเป็นเสียงคำราม ตัวอย่างเช่น พาราซอโรโลฟัสเป็นไดโนเสาร์ปากเป็ดประเภทหนึ่ง มีหงอนกลมขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับโพรงจมูกของมัน ซึ่งอาจถูกใช้เพื่อสร้างเสียงที่แตกต่างกันออกไป สิ่งนี้เน้นย้ำถึงความหลากหลายและความซับซ้อนของพฤติกรรมไดโนเสาร์ ขณะที่เราเดินทางลึกเข้าไปในโลกที่น่าสนใจของไดโนเสาร์ เรื่องจริงเหล่านี้ท้าทายให้เรากลับมาคิดใหม่ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่งดงามเหล่านี้ ใครจะรู้ว่าการค้นพบที่น่าอัศจรรย์อื่นๆ อาจรอเราอยู่ในอนาคต